โลกสอง วิกาวิกาซัง วิกาซังวิกาซัง วิกา วิกา วิกาซังวิกาซังวิกาซัง เฮ้ยวันนี้เราเจอกล่องปริศนานะต้องมาลองเปิดดูนะ มันมีอะไรข้างในไหม ต้องลองดู เฮ้ย เฮ้ยมันอะไรวะเนี่ย เปิดดูดิ เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย ต้องลองดูแล้ว มาแรกเลย เฮ้ยนี่มันระเบิดงั้นก็ ขอโยนเลยแล้วกัน ส่วนไอ้นี่ก็น่าจะเป็นระเบิดหรือว่าไม่ไม่ไม่ก็เป็นน้ำอ่ะ ต้องลองดูเปิดดู เฮ้ยน้ำเหรอ อืมอร่อยดีนะเฮ้ยแปลกๆนะเนี่ย ฉันว่ามันแปลกๆแล้วอ่ะ เฮ้ยฉันว่ามันโคตรแปลกเลยตอนนี้มันโคตรแปลกเอ้ยทำไมเราแข็งอย่างนี้อย่างนี้ต้องอันที่สอง อันที่สองจะเป็นอะไรเอ้ย น่าจะน่าจะอันตรายอะเนี่ยวันสิ้นโลกเนี่ย น่าจะเป็นวันสิ้นโลกแล้วเนี่ยโอ้ปาฏิหาริย์สุดๆโอ้ อะไรวะเนี่ย ขอดมหน่อยนะน่าจะหอมน่าดู ทำไมกลิ่นมันทำแม่งทำแม่งอย่างเงี้ย อูแหวะมาก อุ้ยโอ้เจ็บเลยเอ้ย โอ้โคตรแข็งเลยตอนนี้แข็งมากเลยตอนนี้อะโคตรแข็งอะตอนนี้ตัวโคตรแข็งเลยโคตรออปติมอนอะ และไอนี่อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่า อย่าทำเป็นสิ่งเหมือนที่ผมคิดนะครับ เฮ้ยสิ่งนี้คืออะไร และเนี่ยอะไรอีกเนี่ย ไหนลองมาอัดเอามาอัดหน้าฉันดูดิ ทำไมหัวฉันโล้นเนี่ยหัวโล้นอ่ะหัวโล้นหัวโล้นไปแล้วไม่อยากจะเชื่อว่าหัวฉันจะโล้นแบบนี้ แย่เออ เออหัวโล้นเอาไปกินไป ยังไงโล้นโอ้ย อือจบตอน